สวัสดีครับ Baan SomWang น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ วันนี้จะ มาแนะนำวิธีการเลือกซื้อ ถังปั่นน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ ว่าเราจะใช้ถัง ประเภทไหนที่เหมาะกับธุรกิจของเรานะครับ และที่เห็นตั้งอยู่นี้คือเป็นถังปั่น น้ำผลไม้เกล็ดหิมะนะครับ ที่ หลายๆท่านมองหาที่จะไปทำธุรกิจ เป็นถังขนาด 16 นิ้ว 3 แรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการดูว่า เราจะสั่งเครื่องใหญ่ เครื่องเล็ก เครื่องกลาง อะไรประมาณนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นที่ ถังขนาด 8 นิ้ว ถังขนาด 8 นิ้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย รูปทรงเหมือนกันหมดเลย มอเตอร์ก็จะทรงเหมือนกันเลย ต่างกันตรงที่ ถัง 8 นิ้วนี้จะ เล็กนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ให้เราดูที่ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ ว่า ขนาด 8 นิ้วหรือเปล่า 8 นิ้ว ใบพัดการปั่นเกล็ดหิมะก็จะเป็นทรงแบบนี้นะ สี่แฉก สี่ด้านนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น รับคมนะครับ ใบพัดตัวนี้เราสามารถที่จะถอดเพื่อเอาไปเจียได้นะครับ เวลาใช้งานนานๆไปมันจะเกิดการทื่อ นะครับ วัสดุเป็นสแตนเลสนะครับ 304 ด้ามจับก็เป็นสแตนเลสนะครับ ถังขนาด 8 นิ้วก็จะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 8 นิ้วนะครับ 10 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเป็น 10 นิ้วนะครับ 13 นิ้วและ 16 นิ้ว ให้ท่านดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้า 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วก็จะเป็นมอเตอร์ 1 แรง มอเตอร์ก็คือตัวนี้นะครับ ให้ท่านมาดูที่ ตรงนี้จะเขียนว่า 1 แรง 1 HP นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องขนาด 3 แรงนะครับ เปรียบเทียบให้ท่านดู มอเตอร์ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ สายพานก็ใช้ 2 เส้น ข้างล่างก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์ไฟบ้านนะครับ แต่การที่ท่านจะต่อก็ต้อง ดูที่ หม้อแอมมิเตอร์บ้านท่านด้วยว่าใช้ขนาดกี่แอมป์นะครับ 15 แอมป์ถึง 45 แอมป์นะครับ เราพูดถึงว่า8นิ้ว8นิ้วใช้มอเตอร์3แรง มอเตอร์1แรงนะครับ ส่วน10นิ้วมอเตอร์จะเป็น2แรงตรงนี้นะครับ10นิ้วแก้ไข มอเตอร์จะเป็น 1.5 แรง13นิ้วมอเตอร์จะเป็น2แรง แล้วก็16นิ้วมอเตอร์จะเป็น3แรงนะครับนี่คือใหญ่สุดแล้วในบรรดารุ่นของ เครื่องปั่นเกล็ดหิมะนะครับ ก็ให้ท่านเลือกตรงนี้เอา เลือกดูที่มอเตอร์ แล้วก็เลือกดูที่ถังปั่น นะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการแนะนำให้ท่านดูคร่าวๆว่าท่านจะเหมาะ สมที่จะทำ ธุรกิจแบบไหน16นิ้วตัวนี้นะครับ16นิ้วตัวนี้ ใช้สำหรับรับออเดอร์ลงทาน ปั่นขาย ปริมาณจำนวนมากๆนะครับ16นิ้วตัวนี้คือ30ลิตร จะปั่นน้ำส้มเกล็ดหิมะได้ประมาณ เต็มที่นะครับ100กว่าแก้ว100แก้วขึ้นไป นะครับ เพราะว่าแรงม้าเขาเยอะ ส่วน18นิ้ว10นิ้ว13นิ้วเนี่ยก็จะลดหลั่นลงมานะครับ ถ้าท่านเลือกใช้มอเตอร์3แรง ถังปั่น16นิ้ว ท่านจะ ได้งานเยอะกว่ารับออเดอร์ ได้เยอะกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาที่ต้องไป มาปั่นหลายรอบเพราะว่าเราปั่นครั้งหนึ่งก็ได้จำนวนเยอะแล้ว ส่วน8นิ้ว10นิ้ว13นิ้วเนี่ยก็จะลดหลั่นคือปั่นได้ทีละ เริ่มต้น20แก้ว8นิ้วนี่3 20แก้ว30แก้ว10นิ้วเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก40แก้ว50แก้ว13นิ้วก็จะได้ประมาณสัก60-70แก้วอย่างนี้นะครับแต่ถ้าตัวเนี้ย ถ้าทำตามสูตรที่ให้ไปตาม ที่มาซื้อเครื่องเนี่ยเขาจะได้อยู่ประมาณสัก100แก้วขึ้นนะครับ เป็นถังปั่นน้ำส้มเกล็ดหิมะ ถังตัวนี้เราก็ไปปั่นน้ำผลไม้อย่างอื่นน้ำสตรอเบอรี่ลิ้นจี่น้ำอะไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ แนะนำ ดูคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ถ้าท่านจะเลือกซื้อหาก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำ นะเราไม่มีสต็อกก็เป็นการสั่งทำเป็นออเดอร์เป็นเคสๆไปนะครับ ครับผม หากมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามอะไรที่เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จในธุรกิจครับ สวัสดีครับ